จากอำเภอศรีมหาโพธิมุ่งตรงอำเภอศรีมโหสถ สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้การเดินทางจากอำเภอศรีมหาโพธิมุ่งตรงอำเภอศรีมโหสถ ก็จะผ่านวัดผ่านโรงเรียนหลายที่ผ่านสี่แยกหลายสี่แยกนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถ ตรงนี้นะคะจะเป็นวัดหัวว้าสามัคคี คือเราอ่านจากป้าย ถนนเส้นนี้ที่วันนี้ที่เราใช้เนี่ยคือเราเดินทางช่วงเทศกาลนะคะ แล้วก็เรามาจากเส้น สามสามหนึ่ง ขึ้น เอ่อ สามศูนย์สี่ ที่ตรง ตรงตลาดเขาหินซ้อนนะคะ แต่ถ้าเราจะเลี้ยวกลับ เอ่อ เขาเรียกว่าเลี้ยวกลับชลบุรี หรือว่าเลี้ยวกลับสนามชัยเขต เราเลี้ยวกลับทางเดิม เราใช้เวลาหลายชั่วโมงแน่ๆ เราก็เลยตัดสินใจว่าใช้เส้นทางอำเภอศรีมหาโพธิ์มุ่งตรงไปยังอำเภอศรีมโหสถ คือตามเส้นทางที่เราพาไปนี่เลยนะคะ คือเราเองก็ไม่ได้เก่งหรือชำนาญเส้นทาง แต่ว่า เอ่อ คนที่ขับรถกับเรานี่คือเขาชำนาญเส้นทางนะ เราก็เดินทางไปกันทุกๆที่ เนี่ยค่ะ ก็เส้นทางเนี้ยสองฟากทางสวยงาม แต่มี มีอยู่หนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งแบบจะยาวมาก ไม่เจอบ้านคนหลายที่ ก็คือซ้ายขวาเขียวชอุ่มอย่างนี้ แต่ไม่เจอบ้านคนนะคะ ก็ต้องนั่งรถอีกพักใหญ่ถึง ถึงจะถึงแหล่งชุมชนนะคะ แต่ยืนยันว่าถนนเส้นนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ถึงจุดที่มีบ้านคนแล้วนะ แต่ยืนยันว่าถนนเส้นนี้ดีมาก ยกโป้ให้เลย ก็ระหว่างเดินทางนี่ก็พอมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่มีบ้านคน หลังจากนั้นก็เจอบ้านคน เจอร้านอาหาร เจอวัด แต่เขาอาจจะมีโรงเรียนนะ เพราะมีป้ายบางจุดบางช่วง เขียนว่าลดความเร็วแต่เขตโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ถ่ายไม่ทันนะ แล้วคือรถน้อยเนาะ ก็จะวิ่งกันค่อนข้างเร็วเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างวิ่งเลย ถนนเส้นนี้ก็เราจะสิ้นสุดวิดีโอคลิปนี้ที่สี่แยกโคกปีบนะคะ ตรงนั้นจะมีป้อมตำรวจ จุดนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ชัดเจนมีธงชาติมีอะไร คือเราเองก็ไม่ได้ถ่ายแพนได้ทั้งหมดนะ บางครั้งรถวิ่งเร็วจริงๆ แต่ คลิปนี้เป็นคลิปที่สมบูรณ์แบบนะคะ การถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้ก็จะสวยวิวก็จะสวย แต่ว่าต้องขอโทษด้วยขออภัยด้วยว่า การอธิบายของของเราเจ้าของคลิป ไม่สามารถอธิบายได้ดีเพราะหนึ่ง ไม่รู้จักเส้นทางที่ดีนะคะ สอง ไม่ค่อยได้มาเส้นนี้เลย แต่ที่ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมคือว่าอยากให้เพื่อนๆเห็น location เราได้แค่รู้ว่าจุดแยกมาและก็จุดสิ้นสุดเส้นทางคือที่ไหนเท่านั้นเอง ก็เท่าที่เห็นป้ายนะคะก็จะ mark จุดหรือจะ บอกจุดนั้นๆได้เท่านั้นเอง แต่โดยส่วนตัวของของเรานะคะก็จะชอบธรรมชาติลักษณะนี้ถ้าเกิดเจอถนนเส้นไหนที่สีเขียวทั้งสองฟากทาง นี่เลยไม่เคยปล่อยผ่าน แต่ช่วงที่ถ่ายนี่คือ สายมากแล้วนะคะก็คือ เริ่มมีแดด แรงแล้วแต่ว่าก็ยังได้บรรยากาศที่ดีอยู่พอสมควร วันนี้ที่ถ่ายนี่คือไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ถนนเส้นนี้ยืนยันว่ารถไม่ติด แต่คือเราไม่แน่ใจว่าวนไปไหนได้บ้างแต่ของเรานี่คือใช้ทางเลี่ยง กลับเข้าชลบุรีอย่างนี้ค่ะเพราะว่าวันนั้นคือเป็นช่วงเดือนเมษ เป็นช่วงวันที่ประมาณวันที่สิบนะคะเราเองไปถ่ายวิดีโอเส้นทางนู้น เนี่ยค่ะน่าจะเป็นโรงเรียนนะคะน่าจะเป็นโรงเรียน แต่เราป้ายเราถ่ายไม่ทันนะคะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เราถ่ายวิดีโอไปสุดเส้นทางของเขาหินซ้อนนี้ ในเมื่อว่าถ่ายไปแล้วเนาะก็คือจะกลับเส้นเดิมกลับไม่ได้ค่ะรถติดมากวันที่เราไปถ่ายเราก็เลยกลับเส้นนี้วันที่ถ่ายวิดีโอนี่น่าจะเป็นวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็เลยไหนๆก็มา อีกเส้นทางหนึ่งแล้วก็เลยเก็บตกเส้นทางนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมเผื่อวันหน้าถ้าเกิดใครเดินทางไปเส้น เอา สามศูนย์สี่เขาหินซ้อนนะคะ แล้ว รถติดมากก็วนมาเส้นนี้ได้เลยเพื่อกลับชลบุรี เนี่ยค่ะสองฟากทางก็จะเขียวงาม แต่เรื่องบ้านคนนี้ต้องทำใจนิดนึงอาจจะเว้นบางช่วงบางตอนห่างๆ แต่ตรงที่เป็นแหล่งชุมชนก็จะมีบ้านเยอะอยู่ ระหว่างการเดินทางสองฟากทางเขียวมองแล้วสบายตาสบายใจ พื้นที่แถบนี้ก็เป็น ที่ลุ่มนานะคะเท่าที่เห็นก็คือเป็นที่ลุ่มนาไม่เจอสวน ยางพาราหรือ สวนอื่นๆเลยก็คือจะเป็น เป็นที่โล่งกว้างเป็นลุ่มนา แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่ามี ต้นข้าวต้นอะไรไหมเพราะว่า นั่งรถค่อนข้างเร็วเหมือนกัน แต่เราก็พยายามสังเกตข้างทางว่ามีอะไรขาย มีอะไรขายเป็นพิเศษอะไรไหม ก็เจอแค่บางช่วงบางจุดนะคะ เป็นหนูนาอะไรอย่างนี้ นอกนั้นก็ไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนนะคะ ส่วนมากโล่งๆหมดเลยนะคะ เส้นทางทั้งหมดสองฟากทางนี่ หรือว่าวันที่เรามานี่คือแม่ค้าแม่ขายกลับบ้านกันหมดหรือยังไงหรือไม่มีอะไรหรือเป็นแบบไหนนะคะเนี่ยตรงที่เราชี้เมื่อสักครู่เป็นบ้านเก่าเรือนไม้เก่าๆนะคะ บางบ้านก็ยังเลยหมู่บ้านตรงนี้ไปเราก็เห็นจุดตรวจนะคะ จุดบริการประชาชนนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อะไรมานั่งเนี่ยค่ะ เต็นท์ขาวๆเจ้าหน้าที่มานั่งก็คือให้บริการประชาชนนะคะ ในช่วงเทศกาล สมมุติว่าเราอธิบายจุดโรงเรียนสถานที่ใดๆไม่ถูกต้องก็ขออภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ชัดเจนจริงๆ แต่ก็อยากนำเสนอนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังเดินทางกันยาวๆอยู่ ที่สาเหตุที่เราถ่ายเป็นยาวไปนี่คืออยากให้เห็นโลเคชั่นทั้งหมดนะคะ เพราะว่าส่วนมากถ้าเกิดไปแหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ย เราก็จะตัดเล็กตัดน้อยอะไรอย่างนี้กันได้เนาะ แต่ถ้าเป็นการเดินทางอ่ะส่วนมากถ้าเราได้มีโอกาสเห็นเส้นทางภาพโดยรวมจุดนู้นจุดนี้ เวลาที่วันข้างหน้าเราก็ยังจะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำเพื่อที่จะได้รู้ว่าเออเส้นนี้ไปแล้วมันจะมีแบบนี้แบบนี้นะ แล้วใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าวันข้างหน้าต่อไปนานๆไป ถนนเส้นนี้มีความเจริญ เมื่อสักครู่ไม่แน่ใจเป็นโรงเรียนนะคะ แล้วเขาก็ชื่อ เดี๋ยวเราจะต้องลองกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ว่าที่ก่อนบันทึกว่าชื่อโรงเรียนอะไรนะคะ ระหว่างการเดินทางเอ่อของของคลิปนี้นะคะ เพลินมากเลย มองซ้ายมองขวาไม่เจออะไรก็จริง แค่ชมข้างทาง เขียวๆ มีความสุขสบายใจ ลืมไปเลยว่าเมื่อสักครู่รถติดมา ก็เขาเรียกว่าเดินทางจุดนี้คือมีความสุขมาก เอ่อ ถนนของเขาดีมากนะคะ แต่หมู่บ้านของเขาอ่ะ โดยส่วนตัวถ้าไม่ใช่เดือนเมษายน หมายถึงเป็นช่วงจังหวะที่เขาเดินทางกลับอีสานกันหรืออะไรอย่างเงี้ย จะมีรถเยอะมากๆกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเราเองน่าจะวิ่งเส้นนี้กัน ถ้าเป็นกลางคืนอาจจะเคยมาบ้าง แต่กลางวันเนี่ยคือครั้งแรกเลยนะคะ ก็เลยเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ เท่าที่เพื่อนๆได้เห็นไปพร้อมกับเรา เราก็ถ่ายมาเสร็จแล้วก็เนี่ยก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง วัดหรือโรงเรียนอะไรนี่ก็คือบางครั้งเราก็อ่านทันบ้างไม่ทันบ้าง เนี่ยค่ะ พอถึงป้ายก็อีกสักครู่เดียวก็จะถึงสี่แยกโคกปีบนะคะ สี่แยกโคกปีบนี่ก็ ถนนเขา ค่อนข้างจะดีแล้วก็มีป้อมตำรวจอยู่ด้าน ตรงกันข้ามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชม สิ้นสุดคลิปวิดีโอที่ สี่แยกโคกปีบนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย